สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้แอดจะมาสอนวิธีการยิงมุมสูงหรือมุม เก้าสิบ องศานะไป อย่างแรกนะ เราก็ทำการที่เรียกว่าตั้งมุมนะครับที่ เก้าสิบ องศานะ วิธีการก็คือเอา เก้าสิบ ลบจำนวนระยะช่องที่เรานับได้นะครับ อย่างตรงเนี้ยก็คือ แปดสิบ นะครับ หมายความว่าตั้งมุม เก้าสิบ เนี่ย แล้วก็ลบระยะเนาะ ก็คือเอา เก้าสิบ ลบ สิบ ก็จะได้ แปดสิบ นะครับ ยิงแรงที่ เก้าสิบห้า ตลอดนะ หากไม่มีลมแบบว่ามาเกี่ยวข้องนะครับ เก้าสิบห้า เป๊ะนะ ปึ๊บ โดนไหม ปัง โอเค ประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็มารู้วิธีการวัด ระยะนะครับ วัดช่องนะ มา อย่างแรกเลยนะครับ ให้เราดู minimap นะ นี่มันจะมีข้างบนขวาเนาะ เป็น minimap เราลากได้เลยนะครับ ในระยะเนี้ยมันจะมี สิบ ช่องเนาะ นี่เราจะได้เห็นเลยนะ นี่เขาจะขีดตารางให้เราเลย นะครับ ระยะเท่าไหร่อะไรเงี้ย นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ ให้วัดจากตรงกลางตัวเราเนาะ ไปถึง เอ่อ เรียกว่าเป้าหมายนะครับ อ่ะ ลองดู อย่างตรงนี้นะ กลางตัวเรานะครับ หก นะครับ ปึ๊บ ตรงนี้เท่าไหร่ อันนี้ สิบ นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ การวัดช่อง มา มาลองดู แบบของจริงกันนะ นี่สนามฝึกแบบขั้นสูงสุดเลยนะครับ ต้องถูก สิบ เลยนะ เพื่อนต้องฝึกบ่อยๆนะครับ เราจะได้วัดแบบ ให้แบบเป๊ะๆนะ โอเค นี่นะครับ เท่าไหร่เอ่ย สิบหก นะครับ โอเค อ๋อ ลืมบอกไปถ้ามันไกลช่องนะครับ เรียกว่ามันเยอะกว่า สิบ นะ ให้วัดต่อไปนะครับ ก็คือตรงนี้ สิบ เนาะ วัดต่อไปก็ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ โอเค สิบแปด นี่อยู่ข้างหน้าเราเลย สอง นะครับ นี้เท่าไหร่ ห้า นะครับ นี่เท่าไหร่ ฟึบ วัดต่อไปนะ สิบสอง ครับ ฟึบ วัดต่อนะ สิบห้า ครับ อันนี้ต้องฝึกบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็จะได้เองนะ อ่า นี้อยู่ในระยะที่ใน สิบ นะ ง่ายหน่อยครับ แปด น่าจะใช้วิธีการวัดต่อนะ มันง่ายสุดแหละ อันนี้ ยี่สิบ นะครับ นี้เท่าไหร่สิบห้านะครับ อันสุดท้ายอ่ะอยู่หน้าเลย สามนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับการวัดช่องหลังจากที่เราได้วิธีการวัดช่องแล้ววิธีการยิงมุมสูงแล้วต่อมาสิ่งที่เราจะต้องรู้นะครับก็คือการวัดลม นี่ ครับเกมนี้มันจะมีลมนะอยู่ข้างบนตัวนี้นะครับตรงนี้ ลมมันจะมีลมส่งกับลมต้านนะครับ ง่ายๆก็คือ ศูนย์จุดห้า เนี่ยให้กดขึ้นหนึ่งมุมนะครับหรือกดลงหนึ่งมุมถ้าเป็นลมส่งนะครับ ลมที่พาไปให้กดขึ้นเนาะแต่ถ้าเป็นลมต้านเนี่ยให้กดลงนะครับลมที่มันโต้นะก็คือลมต้านให้กดลงหนึ่งมุมนะครับ ศูนย์จุดห้า ต่อหนึ่งมุมนะจะไม่ง่ายแบบนี้เลยนะครับก็ถ้าเป็น ศูนย์จุดสี่ เนี่ยก็กดได้เหมือนกันนะครับ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า อ่ะกดไปหนึ่งเลยนะครับประมาณนี้ มา มาลองกัน นี้สิบนะครับสิบ เอาเก้าสิบนะลบสิบก็คือแปดสิบนะครับมุมสูงนะแล้วก็ อันนี้ลมโต้นะครับกดลงสองครั้งนะหนึ่ง สอง ศูนย์จุดห้า ต่อหนึ่งเนาะ นะครับ โบะโอเคโดนนะ มาต่อมา วัดก่อนนะครับ สิบเก้านะครับ เก้าสิบลบสิบเก้าได้เท่ากับ เจ็ดสิบเอ็ดนะแล้วก็กดอีกสองครั้งนะนี่ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสี่ ใช่ไหมหนึ่ง สอง ยิงเก้าสิบครับเอ้ยเก้าห้านะครับ <laughs> โดนไหม โบ๊ะนี่กลางหัวเลย นะครับก็ให้อย่างนี้ ศูนย์จุดสอง เนาะก็ปกติเวลาแอดทำนะครับก็ จะใช้วิธีการเพิ่มหรือลดแรงนะครับ นี่ ถ้าเป็นลมต้านให้เพิ่มแรงนะถ้าเป็นลมส่งให้ลดแรง อันนี้เป็นลมต้านนะครับ ให้เพิ่มแรงไปสองขีดนะก็คือจากปกติยิงเก้าสิบห้าเนาะก็ยิงไป เก้าสิบเจ็ดนะครับนี่ ประมาณนี้ ฟึบตรงนี้ใกล้เลยตรงนี้ห้านะครับ เก้าสิบลบห้าก็คือแปดสิบห้าลมโต้เหมือนเดิมนะครับลมต้าน กดอีกหนึ่ง สอง ศูนย์จุดห้าเนาะ สองครั้งนี้ก็ยิง เก้าสิบห้าได้เลยนะครับอาจจะยิงเก้าสิบหกก็ได้นะครับเพราะมันมีลมอยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะปกติเวลาแอดยิงเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่ง ของลมนะครับก็คือ หนึ่งขีดนะโดยประมาณประมาณนี้ ชุบ มีแต่ลมอันนี้ฮะสิบแปดนะครับ เก้าสิบลบสิบแปดได้เจ็ดสิบสองนะ อ่า ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง สอง เหมือนเดิมนะครับ นี่ ยิงไป ยังไม่มีลมส่งนะครับ เป็นลมต้านตลอดเลย ถ้าลมส่งให้เรากดขึ้นนะ อ่า อย่างเงี้ยให้เรากดขึ้น แต่เผอิญว่ามันเป็นแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ เราก็เลยไม่จำเป็นนะ ยี่สิบ เก้าสิบ ลบยี่สิบ เท่ากับ เจ็ดสิบ นะครับ อาจจะยิงสัก เก้าสิบสี่ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปกติยิง เก้าสิบห้า ใช่ไหม แล้วก็ยิง เก้าสิบสี่ ครับ โบ๊ะ โอเค ประมาณนี้นะครับ สำหรับการวัดลมนะ เรามาลองของจริงกัน นะครับ พอมาเจอของจริงเนี่ย มันก็จะแบบว่า เออ มีแบบว่า เออ ต่างระดับนะครับ ที่มาแบบทำให้เราเนี่ยยิงยากขึ้นนะครับ มีแบบอยู่สูงกว่าศัตรู อยู่ต่ำกว่าศัตรูอะไรเงี้ย เดี๋ยวแอดอาจจะยิงเรียกว่า เอ่อ จากต่ำนะครับ ขึ้นไปสูงนะ ปึ๊บ นี่ตรงนี้แล้วกันนะ นี่ต่างระดับ เท่าไหร่ครับ หมดตรงนี้ อ่า เป็นเก้านะครับ นี่ นี่เป็นเก้าครึ่งนะ งั้นเราถอยไปสิบเลยดีกว่า ให้เป็นสิบช่องนะ จะได้ง่ายดี นี่เรามาสาธิตให้ชมนะครับ สิบช่องนะ ก็คือตั้งมุมที่เก้าสิบนะครับ ลบสิบ ก็คือแปดสิบ ลมเท่าไหร่ หนึ่งจุดห้า ก็คือ ศูนย์จุดห้าสอง ครั้งนะครับ ถ้าเป็นลมต้านให้กดลง ถ้าเป็นลมส่งให้กดขึ้นนะครับ มา หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เผื่อลมอีกสองขีดนะครับ ปกติเนี่ยเราต้องยิง เก้าสิบเจ็ด นะ อันนี้เราก็ยิง เก้าสิบเก้า นะครับ ยิงไปเลย เราต้องเพิ่มแรงอีกสองขีดนะ แต่ว่าแอดเพิ่มลมด้วยนะครับ เพราะลมมันมีเศษ ศูนย์จุดสอง เนาะ นี่ประมาณนี้ครับ ลมก็คือเศษ ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ยก็เพิ่มไปหนึ่งขีดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ศูนย์จุดสอง ก็เพิ่มสองขีด นี่อันนี้เหมือนเดิมนะครับ มา รอบนี้ไม่มีเศษนะ ปัดสองครั้ง หนึ่ง สอง แล้วก็ยิงที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับ เพิ่มสองขีดนะ บางด่านอาจจะเพิ่มสามขีดครับ โดยประมาณนะครับ นี่ เพื่อนๆสามารถไปลองฝึกได้นะครับ อ่า ประมาณนี้ นี้เรามายิงอยู่ในระดับที่เราอยู่สูงกว่าบ้างนะครับ เอ๊ะ ด่านนี้จะได้อยู่ไหม งั้นเดี๋ยวแอดบินไปข้างบนก่อนนะครับ เอาบินไม่ได้ โอเค บินโหลดอยู่นะ แอดหาตำแหน่งก่อน โอเคอยู่สูงกว่าแล้วนะ อันนี้แอดก็จะทำให้เขาแบบอยู่ต่ำกว่าเราอีกนะครับไปก่อนนะ ให้เราให้เขาอยู่ข้างล่างอ่ะ ขอขุดก่อน สิบสาม โอ้ไม่ถึงเหรอ แรงขาดนะ ขุดลงไป เป็นไง ขุดดีไหม อาวุธใหม่ <laughs> นี่ได้แค่นี้ครับ โอเคได้แล้ว ได้ต่างระดับแล้วนะครับ อ่ะ วัดก่อนวัดเท่าไหร่นะ เมื่อกี้แอดวัดอยู่ที่สิบสามพอเขาไปอยู่ข้างล่างมันเท่าไหร่เอ่ย เราเลื่อนลงมาได้นะครับ สิบ สิบสามครึ่งนะ เออเราต้องทำให้เป็นสิบสามอืม ก่อน ตัดนี้ออกก่อน โอ้ <laughs> มีหลุมติด ตรงนี้จะคือสิบสามพอดีนะ แอดกำลังเจาะนะครับ โบะโอเคได้แล้ว ได้มุมยัง นี่ได้แล้ว สิบสามจริงไหม วัดอีกทีนึง เอาชัวร์นะ เพื่อนๆอาจจะวัดสักสองสามครั้ง อ่าว่าชัวร์ละ นี่ เหมือนเดิมนะครับ ตั้งมุมที่ เก้าสิบนะครับ ระยะสิบสามเนาะ กดลงไป สิบสาม ก็คือ เจ็ดสิบเจ็ด นี่ แรง ศูนย์จุดห้า ต่อหนึ่งมุม รอบนี้เป็นลมทรงนะครับ ให้กดขึ้นนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ให้เรายิงสัก เก้าสิบสอง นะครับ นี่ ยิงลงก็ ลดสองขีดนะครับ ยิงขึ้นก็เพิ่มสองขีดอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ โอ้ กรณีนี้อาจจะลดอีกสักขีดหนึ่งก็ได้นะครับ ก็จะเป็นเก้าสิบเอ็ดเนาะ มา ขอลองอีกสักด่านหนึ่ง มา อีกสักด่านหนึ่งนะครับ ฮึบ อ่า ตรงนี้เท่าไหร่ ตั้งหลักก่อน วัดครับ อ๋อ ต้องเอาตัวหลังนะ นี่ ตัวหลัง นี้สิบจากตรงนี้นะครับ สิบห้า อ่า งั้นเราเดินเอ้ย สิบหกก็ได้มา นี่ได้ เออ ตรงนี้สิบหกนะครับ โอเค ทั้งมุมเก้าสิบนะครับ ลบสิบหกนะ จะเป็นเจ็ดสิบสี่ครับ แล้วก็ลม ศูนย์จุดเก้า นะ เป็นลมส่งกดขึ้นสองครั้ง หนึ่ง สอง ยิงที่เก้าสิบเจ็ดนะครับ ฟึบ นี่ กลางหัวเลยไหม ชี้ด้วย หนึ่ง โอ้ สอง นี่ครับ โอเค เดี๋ยวให้เป็นลมเรียกว่าต้านบ้างนะครับ จะมาไหม ไม่รู้มีไหมนะครับ อ่า ไม่มีนะ โอเค ทั้งมุมเก้าสิบนะครับ ลบสิบหกนะ แล้วก็ลมเป็นลมส่งนะครับ หนึ่งจุดสี่ นะ ก็ปัดเป็นสามได้นะครับ อย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม ยิงที่เก้าสิบเจ็ดนะครับ อึ๊บ อ่า บางทีอาจจะเลยไปสักขีดหนึ่งก็ไม่เป็นไรมากนะครับ อาจจะโดนเฉียดๆแทนนะ อาจจะไม่กลางหัวอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังโดนอยู่นะครับ พอข้างหน้าเพื่อนๆก็ลดแรงเอานะ นี่ก็จะเริ่มกะได้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามายิงข้างล่างบ้างนะครับ บินขึ้นก่อน ฟึบ นี่พอเรายิงข้างล่างบ้างนะครับ มุมสูงนะ นี่แนะนำเพื่อนๆแบบขยับให้เป็นแบบ เอ่อ เลขตรงๆเลยนะครับ เลขแบบ เรียกว่าเลขกลมๆนะครับ เออ ห้า โอเค ห้าแล้วนะครับ มา ตั้งมุมที่ เก้าสิบ นะครับ แล้วก็กดลงมา ห้า นะ เก้าสิบลบห้า ก็จะเป็น แปดสิบห้า นะครับ อันนี้ก็ลมนะ สาม แอดอยากได้ลมแบบต้านบ้างอะ มาไหม มาไหม ไม่มาหรอครับ ไม่ยอมนะครับ โห ไม่มาจริงเหรอครับ เออ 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 มันเลย เฮ้ย ไม่มา เฮ้ย เอา โอเค อ่า ไม่มายอม ห้า นะครับ แล้วก็กดขึ้นสองครั้งนะ ศูนย์จุดเก้า เนาะ หนึ่ง สอง ยิงที่ เก้าสิบสอง นะครับ ถ้าแรงไปก็ยิงที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับ ลองก่อนก็ได้ นี่ เก้าสิบสอง ครับ ไป เป็นไง โบ โบ โอเค กลับไหมลมอ่ะ ไม่กลับหรอ เฮ้ย จริงดิ เฮ้ย ไม่กลับนะครับ โอเค ได้พาวแล้ว อ่ะ ถ้าอย่างนี้เนาะ ก็กดหนึ่งนะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดเจ็ด นะ อันนี้แสดงว่ามีเศษอยู่สองนะ เพราะว่าหนึ่ง ศูนย์จุดห้า เนี่ยขึ้นไปหนึ่งมุมนะครับ แล้วก็ยิงเป็น เก้าสิบ นะครับ ลดไปอีกสองขีดนะ โดยประมาณนะครับ เหมือนจะแรงไปนิดนึงนะ อ่ะ ลองดูว่าเฉียดหรือกลางหัว โบ๊ะ โห เต็มๆเหมือนกันนะ โอเค เนี่ย แรงขีดสองขีดมันก็จะมีผล สำหรับเพื่อนๆที่กำลังฝึกมุมสูงสามารถไปฝึกกันได้ครับ ไม่ได้ยากเท่าไหร่เลย ยิงมุมสูงสนุกดี ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของแอดด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ